มรักและผูกพันทางด้านจิตใจ และก็การเป็นแบบอย่างที่งดงามของสายัณห์สัญญา
ยิ่งยงยอดบัวงามวิทยากราบสวัสดีแฟนๆพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ก็ดีใจครับที่มีโอกาสมาร่วมบุญด้วยในวันนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่พี่น้อง ได้รู้ได้รับทราบว่าตรงนี้คือที่มาของสายัณสัญญาเช่นกันครับโดยเฉพาะวัดแห่งนี้พี่เป้าสายัณสัญญาก็มีส่วนในเรื่องของการสร้าง ชื่อครับแล้วว่าถ้าเกิดมาที่ไทยพัฒนาแห่งนี้ก็คือวัดของพี่เป้าด้วย
ใช่
ซึ่งเป็นขวัญใจคนทั้งประเทศนะฮะพี่เป้าเองนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะมาเปิดตัวทำเป็นทางการเลย
ถูกต้อง
ครับผมบอกตรงๆว่าคุณเสนรักครับ
ครับอยู่ไหนสายันอยู่ไหนครับคุณสายัน
เชิญคราวหน้าคราวหลังนะครับทำไมครับตอนที่ผมจะขึ้นกรุณาให้เกียรติ พี่เป้าขึ้นที่หลังผมได้ไหมครับ
ทำไมครับ
พอพี่เป้ามานะครับขึ้นมาปุ๊บทั้งมาลัยทั้งเงิน ทะลักถล่มทลายมาเลย
อย่าไปว่าเขาเลยครับพอดีเขาไปจ้างคนทำพวงมาลัยเสียไปเป็นหมื่นแล้วตอนนี้
ไม่มีมึงก็พูดจา พูดอะไรให้เกียรติเพื่อนฉันด้วย คุณแสบผมดีใจครับที่มีเขาเรียกว่ามีคนก๊อปปี้พี่เป้าแล้วก็ทำได้เหมือนแล้วก็เสียงไม่ใช่คือไม่ใช่ว่าก๊อปปี้พี่เป้าหน้าเหมือนพี่เป้าเนี่ยเสียงไม่ดีไม่ใช่นะเสียงเขาดีเขาร้องดีด้วย
พี่ยง
ผมส่งเสริมเลยผม
พี่ยงขออนุญาตนิดนึงครับ
ครับ
แฟนเพลงที่นั่งอยู่ทุกท่านนะครับนะตอนนี้ลูกสาวของพี่เป้าสายันเนี่ยได้หาบอะไรไงตะกร้าเงินตะกร้าทองไป หาบุญไปหานะครับนะให้พี่น้องช่วยเหลือกันนะครับ ช่วยเหลือผมเองนี่แหละครับ
ทำบุญกับช่วยเหลือทางวัดกับวัดครับสร้างบุญสร้างเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง ชาวไทยพัฒนานะครับนะฮะ ใครอยากจะฟังเพลงอะไรจากยิ่งยงยอดบัวงามก็จะจัดให้ฟังครับเพราะว่า มันนี่มีศิลปินมาเยอะจะร้องไม่เยอะมากนะครับจะมาประมาณสัก10 เพลง
โอ้ย เดี๋ยวถามพี่น้องครับร้อนไหมครับ ร้อนแล้ว แต่มันไม่อยู่บ้านก็ได้ร้อนอ่ะ มานั่งดูกันทำไม เนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้
พูดจาอะไรให้เกียรติกับพี่น้องให้พี่เป้าบ้าง คุณรู้ไหมว่าพี่เป้าอยู่วงการกี่ปี
พี่เป้าอยู่วงการนานมาก
เป็น5 3 4 10 10 ปี
ใช่
และคุณอยู่มากี่ปี
โอ้ยผมนี่ชอบเพลงลูกทุ่งพูดตรงๆผมอยู่วงแรกคือวงใครรู้ไหมครับ
วงใครครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์ นี่คู่กับพวกยังรู้เลย
โอ้โหเลยครับอยู่กับพี่พุ่มกี่ปีครับ
เป็นลีเดอร์ด้วยครับเป็นอาจารย์
อยู่กับพี่พึ่งกี่ปีครับ
ประมาณ12 ปี
12 ปี
ครับ
หลังจากนั้น
พุ่มพวงตายครับ
โอ้พุ่มพวงพี่พึ่งตายนี่ก็ต้องกลับไปอยู่บ้านแล้วล่ะ
โอ้หัวใจเลยรักเพลงลูกทุ่งครับ
ยังไง
พอไปไปมาเห็นด้วยแล้วสลับไปก็อยู่ด้วยแล้วครับ
โอ้พี่พึ่งตายแล้วยังมีที่พึ่งอีกนะ
ครับ
ไปอยู่กับพี่ป้ากับพี่แอลครับอยู่กับพี่แอลกี่ปีครับ
4 ปีครึ่งครับ
หลังจากนั้น
สายัณห์ได้ยักษ์ตายครับ
เดี๋ยวยักษ์บ้าเหรอ
ไม่ยืนทำไมเนี่ย
ยอดรักตายก็คงจะกลับจังหวัดตรังแล้วล่ะ
โอ้จังหวัดตรังไม่อยากไปอยู่เพราะนายกชวนไม่เคยปรับปรุงจังหวัดตรังเลยไม่อยากกลับไปอยู่
คุณไปอยู่ไหนครับ
ก็พอมองไปมองมาก็อยู่กับสายัณห์สัญญา
พี่เป้าของเรานะ
ครับผม
ด้วยแรงศรัทธาพี่เป้าต้องไปอยู่กับพี่เป้าให้ได้
ครับ
อยู่กับพี่เป้ากี่ปีครับคุณบิลลี่
5 ปีครึ่งครับ
หลังจากนั้น
สายัณตาย
คุณก็คงจะไม่อยู่กับใครแล้วครับ
โอ้ดูต่อครับมองไปมองมาเห็นแล้วที่พึ่งยิ่งยงยอดบัวงาม
กูยังไม่ตาย
ไม่ได้ว่ายิ่งยงตายแต่จะบอกสักนิดนึงไอ้งานพิธีกรงานละครน่ะพยายามไม่ต้องรับมากรับคอนเสิร์ตนิดนึงตอนนี้กระเพาะคุณถามหาแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวคุยทางนี้ก่อน คอนเสิร์ตรับบ้างเถอะตอนนี้จะแจกไข่ลูกอยู่แล้วกู ใช่ไหมอีหนู
บ่อยครั้งครับ
ไม่ต้องบ่อยเลย
สายัญญานั้นมีการรับใช้ท่านไม่มีเกียรติครับ สัญญานั้น
ส่วนมากเนี่ยใครจะเรียนแบบสายันอย่างเงี้ยจะตายทุกคนแหละครับ เป็นไหมใครเรียนแบบพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นไง ตอนนี้ไอ้ออก
ฟังผู้ชายเมืองสิงห์สักเพลงนะครับ
นั่นใครเรียนแบบยิ่งนั่งรถเข็นเลย ใช่ไหมหนู
ในช่วงนี้พ่อจะแลให้ฟังสักเพลงนะ
นี่ใครเรียนแบบพ่อไวพจน์ไม่ต้องกลัวครับสุขภาพแข็งแรง
พ่อจะร้องเพลง21 มิถุนาที่ผมลาครั้งก่อนให้บวชแน่นอนบวชตอนปีนี้ เมียนไทยเมียนไหนเมียน ผมเมียนให้มึงพูดได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารครับ
ทำไมครับ
มาด้านหน้าเวทีข้างๆมา
ทำไมครับ
เขาเหม็นบุกเลย
เขามีบัตร
อันนี้คนไทย
คนไทย
คนไทยแต่กินเยอะคือแม่บ้านอัดมอจากปลาซออับเพื่อนข้าวตุนตุน
โอ้โหด่ายับเลย
มึนเลย
อาจารย์ไรเอ้ย
ไอ้ยะ
ไอ้นู่นเท่าไหร่กูละหนักกว่านี้
ไอ้ยะคืนนี้ไปมีเมียเขมรฝั่งเขาเต็มคนเลยเหรอ
เอาพระ
เอาพระ อะไรพระ อันนี้คุณสาระใช่ไหมครับ ที่เคยแต่ยิ่งยงกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หัวหน้าผมสงสารเขา
เมื่ออดีต
ถ้าผมอยู่กับเขาต่อไปเขาตายแน่ไม่เหลือแล้วครับหัวหน้า
ผมจะเล่าเรื่องแสนรักนะเมื่ออดีต10 ปีที่แล้ว
ครับผม
เขาชื่อแสนรักเมืองโคราชครับตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับเป็นอะไรครับเป็นแสนดำครับ
ดูหัวหน้ามันว่าผมอ่ะ
นี่คุณสองคนมายืนใกล้ๆกันเลยไป
ให้ผมมีการมาร่วมบุญด้วยขอบคุณตระกูลสายันสัญญาทุกท่านนะครับตอนนี้ยิ่งยงยอดต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับยิ่งยงยอดบัว ครับยิ่งยงยอดบัวงามนิสัยดีมากครับผม
ทำไมมาลัยมันน้อยกว่าสายันวะ
ก็บอกแล้วว่าสายัน
เดี๋ยวสายัน มีทั้งแบงค์มีทั้งมาลัย แล้วมันคล้องมันไม่ยอมลงด้วย
นี่จะบอกให้ฟัง
ที่สำคัญมันคล้องมาลัยแบบมันคล้องทุกพวงแต่นี่เฉพาะคล้องนะที่เฉพาะออกไปนี่ประมาณ3 เข่งแล้วของผม
นี่สายันใช่ไหมวันนั้นทะเลาะกันขั้นตายวัดไม่เอาวัดป่าได้ไง
ทำไมครับ
แบงค์หายเลยดิ
นั่นไงมันเอามาเวลามันเอามาคล้องมันไม่คิดไง ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพยิ่งครับเนื่องมาจากว่า
ที่หลังให้ยิ่งยงขึ้นก่อนนะสายันตาย
เร็วๆไปเลยเยอะ
นักร้องต่อไปนี้คือที่มาของผลงานเพลงไก่จ๋าที่ลือกระหึ่มโลกนะครับ เพราะผู้หญิงคนนี้จึงมีผลงานเพลงไก่จ๋าเกิดขึ้นในสังคมไทย แฟนเพลงที่รักเธอผู้นี้ไม่ธรรมดาครับเป็นนางเอกภาพยนตร์ช่องเจ็ดสีเมื่อก่อนนี้เธอครองเป็นดาวอยู่นานหลายสิบปีทีเดียวแม้ปัจจุบันแฟนเพลงยังฝันและคิดถึงเธออยู่เสมอมิเคยลืมบัดนี้เธอมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยใจจริงๆนะครับอยากจะขอขอบคุณคุณสุจินต์พิทักษ์นะครับท่านสารสมทบจากสมุทรสาครนะครับท่านได้กรุณานำศิลปินมาพบกับแฟนๆในวันนี้ด้วยขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนักร้องผู้นี้มีชื่อว่าปริศนาวงศ์สิริหรือว่าไก่จ๋าครับเชิญเลยครับ
สาว